สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยให้ขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ที่ป้อมพระจุลนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิมนะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่งภาพเจริญหูเจริญตานะครับเนาะธรรมชาติบ้านเรา จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม วันนี้ฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับเนาะก็ยี่สิบสองครับเนาะยี่สิบสองวันวันพฤหัส ใกล้สิ้นเดือนนะครับเนาะแป๊บเดียว ของรัฐบาลไทยก็ใกล้แล้วนะครับเนาะ เดือนนี้มีแค่ยี่สิบเก้าวันนะครับ ลุ้นเร็วหน่อยนะครับงวดนี้ขอรัฐบาลไทย ไม่ต้องรอนานนะครับเนาะ วันศุกร์หน้านะครับเนาะศุกร์หน้า ส่วนตัวนี้ก็จัดศึกเล็กไปก่อนนะครับศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน ค่าเวลานะครับเนาะก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับต้องฮานอย รอบห้าโมงนะครับ ฮานอยรอบห้าโมง สองตัวล่างเก้าเจ็ดนะครับ สามตัวบนก็แปดเจ็ดหนึ่ง ฮานอยก็จะออกแนวๆนี้นะครับเนาะอยู่เรื่อย เก้าเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง ถ้าพูดง่ายๆก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าของเราไม่มีนะครับเนาะเรามีแต่เก้านะครับเนาะเจ็ดไม่มีก็เสียดายนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมงก็สี่สองตัวล่างก็สี่แปด สามตัวบนก็เก้าสามเจ็ด สี่แปดกับเก้าสามเจ็ด สี่แปดเราไม่มีนะครับเนาะเสียดายเราเป็นสี่เก้านะครับ สามเจ็ดเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เสียดายเฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะ น่าจะเป็นสี่เก้าให้หน่อยเป็นตัวเน้นเลยนะครับ เสียดายมาก รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบทุ่มหนึ่งสองตัวล่างก็สามเจ็ด สามตัวบนก็ห้าแปดสี่ สามเจ็ดกับแปดสี่ก็เลขตัวเดิมนะครับของรอบหกโมงนะครับเนาะ สามเจ็ดกับแปดสี่ก็เลขตัวเดิมของรอบหกโมงนี่แหละครับที่ผมเคยพูดประจำว่าฮานอย ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเนาะ ตัวเดิมออกแล้วออกได้อีกนะครับ ออกแล้วออกได้อีก ตอนหกโมงออกสามเจ็ดล่างออกสี่แปดนะครับเนาะ ตอนทุ่มหนึ่งก็แปดสี่มาออกบนล่างก็สามเจ็ด ก็กลับไปกลับมานะครับเนาะฮานอย ที่ผมเคยพูดประจำนะครับ ก็แนวแนวนี้นะครับเนาะก็สไตล์นี้ ใครจับทางได้ก็สบายนะครับเนาะ <coughs> ใครจับทางได้บางทีวันหนึ่งเข้าได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับเนาะจับทางถูก ฮานอยตัวเดียวบางทีออกได้ตั้งสองวันสามวันติดนะครับ คอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะคอฮานอยรู้ดี <coughs> ก็นี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคนชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ วันนี้เด่นสี่เด่นหนึ่งนะครับเด่นสี่เด่นหนึ่ง จับคู่นะครับหนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า เก้าสามเก้าห้านะครับทวนให้อีกครั้งนะครับฮานอยวันนี้ เด่นสี่เด่นหนึ่ง จับคู่ หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง สี่ห้าสี่เก้า เก้าสามเก้าห้านะครับแปดคู่ ก็ให้เน้นไปที่สามคู่นี้นะครับเนาะแปดคู่ เน้นไปที่สี่เก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้า สี่เก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสามคู่นะครับเนาะ ก็ ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุด ก็คือห้าสี่เก้า ห้าสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า แล้วก็ห้า เก้าสามนะครับ สี่ชุดนะครับสำหรับชุดสามตัว สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ห้าสี่เก้า ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งเก้าตามลำดับนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันพฤหัสบดี วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับเนาะ ถ้าใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ ทั้งชุดสองตัวสามตัวเลือกเอานะครับเนาะใครขอชุดสามตัวก็จัดไปนะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะก็เหมือนเดิม สำหรับคนงบน้อย ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ เมื่อวานก็เฉียดไปนะครับเสียดาย สี่แปด สี่เก้าให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะแต้มเดียวเอง เสียดายมาก ก็วันนี้ก็ลุ้นกันอีกนะครับเนาะ สี่เก้านะครับ สี่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ สี่เก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้าตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ สี่เก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้า วันนี้ก็ ค่อยจับทางได้นะครับเนาะ ค่อยจับทางได้กระท่อนกระแท่นมาหลายวันนะครับเนาะ วันนี้ค่อยจับทางได้ ได้ทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะครับเนาะ จับทางไม่โป๊ะเชะสักที มันก็สามตัวแตกไปเลยสักทีนะครับเนาะ ช่วงนี้กระท่อนกระแท่น เอฟ ซี ชอบไม่ค่อยลงทุนนะครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงไป วันนี้ลงให้เหมือนเดิมนะครับเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ทักมาว่าอยากให้ลงทุกวัน ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ ลงให้ทุกวัน เพราะว่า เขาไม่เล่นรัฐบาลไทยนะครับเนาะ เขาจัดฮานอยอย่างเดียวนะครับเขาบอกเขาเป็นคอฮานอยอ่าก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ